วันนี้จะแสดงถึงเรื่องกรรมว่าถึงเรื่องกรรมกรรมในทางพุทธศาสนาท่านแสดงไว้มากมายหลายอย่างแต่ว่าอันนั้นท่านแสงแสดงมาตามตำหนับตำลาผู้สนใจศึกษาตามตำราก็ยังพ็เข้าใจได้นได้สวมรู้พ่วงข่าง ท่านแสดงไว้ดีแล้วเมื่อทุกอย่างแต่นี่จะแสดงเฉพาะทั้งเรื่องกรรมที่ติดตามคนหรือว่ากรรมที่เราจะนำคนให้ไปเกิดในกตินั้นๆจะพูดโดยเฉพาะทั้งเรื่องกรรมนิมิตกับตินิมิตกรรมเนี่ยหมายความถึงการพร้อมเพียงกันเฉย เมื่อแตกเมื่อดับตายแล้วก็ทิ้งข้อทิ้งมาในดินนี้เป็นนักปิ่นกตุกเรียกว่ปลกลูกป,ปกาไปทำฆ่าของมันไม่ได้รับรู้ด้วยแม้แต่ยังมีชีวิตอยู่อยู่ร่วมกันคือกายกับใจร่วมกันทำงานก็จริงอยาา่างเราไปรักชอ่อโกงขโมยของเขาไสตีศีรษะเขา ทำพฤริผลิตก็คิดต่งตางๆนานๆในเมื่อถูกจับกลุ่มหรกอรับหมายสียโทษกายนั่นเนี่ยจะต้องได้รับให้ปรากฏเช่นเขาจับมันก็ต้องจับที่กายเขาไปติดพวกจิตลรางก็ไปติดพวกผิดกาย ถ้าเขาจะไปข่าไปประหารเขาก็ประหารที่กายในขณะนี้นั่นกายรับภาระหนักกว่าใจแต่ควราะไมจริงใจก็รับภาระหนักืองกันได้มไม่มีใคเห็นด้วยความทุกข์คุมอบกุ้งใจนั่นจะหนักยิ่งกว่ากายไปเจอตับ <c oughs> เพราะกายนั่ยเช่นว่าเขาไปประหาร พอไปขาดถ้าหากว่ามีใจมันก็ม,มีความรู้สึกอะไรใจเป็นคนทุกข์ใจเป็นคนเดือดร้อนกายนั่นน่ะถึงเขาจะไปข่าไปสักไปบัน่นไปทอนมันก็เหมือนกับ่อนกล้วยหรือ่อนไม้ท่อนอย่างเท่านั้นมันก็ไม่ได้อะไรเอวันมัน ไม่มีความอะไรอววรอะไรเลยข่าก็ฆ่า,าไปสักก็ซักไปตีก็ตีไปมันไม่มีอะไรอววรกับความเป็นอยู่ของมันหรอกผู้อะไรอววรผู้เป็นทุกเดือดร้อนคือตัวใจนี่ในขณะที่อยู่ร่วมกันทำทำร่วมกัน เวลารับผลกรรมกับรับร่วมกันในเวลาที่ยังมีชีวิตอยู่เวลาแตกเวลาดับคลิกใจหนีจากล่างแล้วกายไม่ได้รับรู้ใจเป็นคนนับคนเดียว กรรมต่างๆจะเป็นบาปหรือเป็นบุญก็ตามแล้วกุสนแล้วก็สนไมนยช่างเถอะกรรมเป็นคนนับหอ,อกแต่คนเดียวหมด <c oughs> ในขณะที่หนีจากกัารต่างคนตามม่างในอะไรอาวมกันเช่นกายมันจะแตกดับใจก็หนีไปคนเดียวไม่ได้ล่ำได้ลากันเลย หรือกายจะหนีจากใจกันบางครั้งบางครา,าวเส้นรถชนตายก็ดีเรือฟ้าาผ่าก็ดีเกิดประเหเุตตายราราเรืยอะการต่างๆเวลาดับเวลาตายส็ต,ตวูบว่าก็ตัเดียวก็ะดาวไม่ได้ร่ำในลาใจเลยนั่นเขาอยู่ด้วยกันมาครั้งแรกมาชนิดสนมกลมกลืนกัน ไม่ไรจ่จากกันมีจริงจจังเพื่อต่างคนต่างไปมาอะไรวนนอน,นกับคนเราตัวคนเราเป็นอยู่อย่างนี้คนที่ไปยึดไปถือน่ะไปยึดไปถือลบลุมเรื่องแรงเนาไปยึดบัาความยึดถือนั่นแหละที่ท่านเรียกว่าสิเล ยึดถือมาเป็นของกูของกูนั่เรียกว่ากิเลสกิเลสอันนี้แหละที่เรียกว่ากรรมกรรมนี่แหละเป็นของมีผลมีกำลังมากมันมีใครสามารถที่จะขยีกันรือต้านทานหรือแก้ไขในเดประการต,ต่างๆกรรมตัวนี้มีหนฐทางแก้ไขด้วย ในขณะที่ยังมีชีวิตอยู่ผู้ที่ทำกรรมทั้งหลายการมชั่วโดยประการต่างๆโดยอำนาจของกิเลสคิดว่าจะแก้ไขที่หลังหรือบางคนยังสพูดดันทุหลังไปอีกว่าไปต่อสู้กันอยู่ในนรกเพือไปแก้ไขกรจจานยงคีบาลอย่างนี้เป็นต้น ความเป็นจริงมันไม่มีทั้งทางหรอกคนเราจะตายมันต้องมีเครื่องดึงจุชักจูคือกรรมเรียกว่ากรรมนิมิตคตินิมิตผู้ที่ทำบนต้นทานสร้างคุศสมากมายจิตใจเบิกบานยีมเอิบในคุณงามควาดี ในขณะที่เมื่อเราเมื่อเขาจะตายคนจะตายมันต้องหมดคขมรู้สึกคือไม่รู้จักเจ็บจะปวดใจนะั้นทอดธุระกายแล้วจึงค่อยตายในขณะที่ใจทอดทุระ่นี่ะทอดทุระกายนี่ย ไม่ยืดกายใยนขณะนั้นมินิดจะเกิดขึ้นในขณะนั้นอย่างว่าเราเคยได้ทำบุญมากดังอธิบายแล้วจะทำบุญอะไรก็ตามเช่นว่าทำบุญกับมหากระถินหรือกองโบวชสั่งสติสัาสะ จิตใจเราอิ่มเอือปีปื้นปีติในการที่เราสร้างอน,นั้นในขณะที่ว่าเนี่ยจิตใจเราไม่ได้ยึดอกกายปล่อยวางยังเหลือจิตใจในขณะนั้นภาพของกรรมคือการกระทำจะมาปรากดฏดขึ้นในขณะนั้น ปรากฏภาพที่เราทําดีนั่นแหละเช่นเราเคยสร้างกุฏิเวลาเราสร้างนี่ทำไม่ใหญ่ตโตหดฐานไม่เคยสดงดงามอะไรหรอกแต่ว่าปรากฏในขณนะนั้นมันจะสวยสดงดงามทังของนาเพิดเพลินเจริญใจอย่างยิ่งในขณนะนั้นจิตจะต้องยึดเอาเป็นอารมณ์ถือเป็นอารมณ์แนว่วแน่ในเรื่องนั้น นี่เนี่ยเรียกว่ากรรมนินรรมิตคือการกระทำทัตตินิมิตนั้นอาจจะปรากฏเห็นพวกเทวดาหรืออะไรก็ตามเถอะมนุษย์ก็ตามเถอะที่เป็นผู้มีความสุขสบายแต่งกายงดงาม หน้าเพลิดเพลินเจริญใจมาเลี้ยงลอกเลี้ยงเรียกร้องหรืออ้อ,อนวอนร้องขอให้ไปอยู่ด้วยในสถานที่โองโถงน่าอยู่น่าชอบน่าชมซึ่งเราจะมองเห็นสถานที่น,นั้นมาพ่อมารอมาล่องบ้านใหญ่เมืองหลวงที่ไหนมันสวยส,สดงดงาม เราได้ยินได้ข่าวมีคนนคกหนึ่งมาว่นวอนนั้ร้องขอรับรองทุกอย่างเชี่อจัโดยไม่ได้อะไรใครจะอดอยู่ได้ก็ต้องไปอันนี้ไม่ใช่อย่างนั้นเนี่ยยังเห็นชัชดเข้ากว่าน,นั้นอีกเห็นเป็นภาพเป็นบ้านเป็นเมืองสวยสโองงานบางทีเห็นได้ชัดได้ตนเองอันนี้เรียกว่าคตินิดๆคติคือที่จะไปมองเห็นที่ทจะไป อน,นี้ทั้งกรรมที่ดีเป็นกรรมที่ชั่วแล้วกันเราเคยทำบาปกรรมทุกทนทุกทรมานด้วยประการต่างๆคิดชั่วชาเลวซามเป็นรักข่อขงขโมยข่าสักตะเชียทุกทีเดียปกะการต่างๆในเวลาที่ในขณะที่ว่าเนี่ยนะในขณะหิตที่มัน ปล่อยวางตายเนะี่ยมันจะปรากฏภาพที่เราทำความชั่วนะให้เห็นชัดขึ้นมาโดยที่เราไม่ตั้งใจจจริลึกคิดถึงละแล้วเราไม่ลืมไปแล้วนานแสนนานทีเดียวแสดงขึ้นมาให้ปรากฏในใจหรือ่างที่อาจจะแสดงว่าภายนอกก็ได้เป็นคนข่าหมูข่างัว ในขณะนั้นจะแสดงอาการทางกายทำท่าทีปฏิกิยาในการที่เราทิณเอ๊ทำกุมชั่วแล้วเน่ะข้าหมูข้า,ขาวัวเนี่ยให้คนอื่นปรากฏดทั้งๆที่เรามีสติอยู่แต่มันปรากฏขึ้นมาหรือว่าบางทีกับในขณะนั้นอาจแก้เสือสติไปก็ได้แต่ปลาทำให้ปรากฏขึ้นมา อันนี้เรียกว่ายังมาทันแตกทันดับคือกายกับใจยังรวบกันอยู่ถ้าหากายังเหลือแต่ใจอย่างเดียวคือมันทอดทิ้งกายจะดดังอธิบายมานนั่นมันจะปรากฏภาคผมช่วงตนนั้นให้เป็นเหตุให้จิดตกวิจารเดือดร้อนนุ่นไหวหรื่อกวาดเฉียงาตัวอย่างแสนสะหัสเฉนปรากฏเอามีคน ใจไาาม่หิตโหดร้ายหน้าบึง้งหน้าเบี้ยวมาลากมาขู่มัดเข้าไปกระชากขู่เข็นด้วย่องการต่างๆจะลองขออ้อนวอนด้วเท่าไรก็ไม่มีใครจะช่วยเหลือได้แลแ้วก็ไม่ให้อภัยเช้นเดวยนี่ไปปรากฏเห็นสิ่งทั้งหลายที่เป็นสิ่งที่น่ากลัวนะ ิดตกไม่สะุ้งตกใจแต่ก็ไม่สามารถที่จะแก้ไขได้อันนี้เรียกว่ากรรมในทางชั่วกรรมนิดขคตินิิตอาจจะไปเห็นที่เราจะไปอยู่เช่นเห็นหลุมฐานเพิงไฟลูกโซนอยู่ตลอดการเวลา วองไฟใหญ่ไฟไตโตรหรือว่าเห็นสถานที่อันธุรกันดารหมดอย่างยากแค้นเดือดร้อนในประการต่างๆสถานที่ซึ่งเราจะเขาจะเอาเราไปนะในสถานที่เั้นไปเห็นอย่างนั้นพอเกิดค,ความสะดุ้งหวาดกลัวแสนสุดขนาด แต่ไม่สามารถจะแก้ไขได้น,นั้นเรียกวิธินิตกรมนิมิตินิมิต,ตั้งสองอย่างนี้นะ่ะอาอันใดหนึ่งจะเกิดก่อนก็ได้กรมเกิดนิมิตเกิดก่อนก็ได้หรือคตินิมิตเกิดก่อนก็ได้แต่ว่าทั้งสองอย่างนี้แหละจะมีเครื่องดึงดูดและชักจูงเอาจิตใจของเราทิ่ทอดทิ้งจากกายแล้วนะ่ะ ให้เป็นสวยหากจะมีปัญหาถามว่าทำไมในเมื่อกายกับใจยังปลองดองสามขีกันอยู่ทำก็ไม่เห็นทารุนโหดร้ายสักเท่าไหร่นักแต่เมื่อจิตค,คิดใจนี่ทอดทิ้งกายแล้วทำไมจึงทำให้โหดหร้ายแหลือปืดนแสดงอาการโหดหร้ายแหลือปืน มันเป็นธรรมดาถึงเรื่องใจใเลยราถ้ายัางอยู่กะกายพร้อมเพียงกับกายมีการที่จะลดเพื่องและแก้ไขได้สมมติว่าเรานั่งหรือเรานอนเหนื่อยเราก็สามารถที่นั่นเหนื่อยมันเหนื่อยที่ใจมันอ่อนเพลียเพลียที่ใจแต่คราวนี้เรื่องหิวอ่อนเพลีย หิ้วเข้าก็หายน้ำแล้วก็เอาน้ำมาดึงม,มาดึมมันที่กายแล้วเ,เข้ามาทานทานวันที่กายใจก็ค่อยสบายมีช่วยกันแก้ไขกันได้แต่ยังเหลือใจเดียวแล้วมันหมดทาง,ทางไม่มีมาทาแงแก้ไขเหตุได้มันทุกจุทุกแสนสาหัสซุกก็ทุกแสนที่ มีสิ่งเดียวคนนึเหลือสิ่งเดียวจริงว่าแล้วก็เป็นของเบาอีกด้วยของเ,เบาๆนลยนะไม่ว่าอะไรล่ะลองลอง,ลองดูภายนอกแล้วก็แล้วกัน,นรถวิ่งตามถนนท้นทางพอพลาดกับบางขรั้งบางท้างก็กพอมีวนทางแก้ไขหรือสามารถที่จะปรับตั้งแก้ไขเรื่องการาต่างๆได้ถ้ามันเหลือเกินเือะไปก็แรง แต่หากว่าเครื่องบินถ้ามันพาดอยู่บนอากาศไม่มีที่เกาะเกี่ยวเนีย่ยว่าแต่พาดเลยเพียงมันแฉลบนิดหน่อยเท่านั้นะล้มเลยทีเดียวดูว่าวก็แล้วค่ันขึ้นอยู่บนอากาศหนึ่งปีวิบนอากาศมันของเบาเบาเพราะฉลบก็วูบลงเลยอ ค้องเบา,เห,เ,เ,บาเหมือนกันใจเป็นค้องเบาเหมือนกันถ้ามันตกลงได้เดยนไปทางไหนแล้วไปอย่างสุดขีดเ,เหตุนั้นเมื่อสุขก็สุขจนสุดขีดทุกก็ะทุกจนสุดขีด,กกด,ขดมาตอนนี้ยังเรียกว่ามันยังมีวนทางแก้ไขแล้วจะไปแก้ไขตอนไป หนีตายตอนตายไปแล้วจะไปแก้ไขจะไปหวังมันเขาทางที่พูดนี้พูดถึงเรื่องนรกที่เขาที่ทานเรียกว่านนรกทนทุกข์ทรมานแสนสาหัสหรือสวรรค์ได้ความสุขอ,อย่างยิ่งไม่ใช่อยู่ที่อื่นที่ไกลพูดกันเฉพาะในตอนนั้นแหละในตอนที่จิตมัน หนีที่มันวางทอดทิ้งล่างน้นไม่ได้หมายความว่าอยู่ใต้ดินได้อยู่บนอากาศกลางหาวที่ไหมพูดเป็เฉพาะในขณะนั่นนะ่ะขณะที่จิตมันถอนจากล่างแล้วเกิดกรรมนิมิตนินี้นั่นปรากฏเห็นนรกตอนขึ้นตรงนั้นเอเห็นนั้นผู้ที่ มาเข้าใจในเรื่องทั้งหลายเรามีแล้วนะั่จะแก้ไขตนเองกแก้พึงแก้ตั้งแต่ยังมีชีวิตอยู่คือกายกับใจร่วมกันนี้จะเจริญให้มีคนงามความดีจเจริญงอกงามขึ้นกรบพากันพร้อมใจกันเจริญแลวรีบเจริญซะีต่เมื่อมีกายขับใจพร้อมมันีรู้สึกตนแล้วแก้ไขได แล้วชั่วเราแก้ไขได้เราดีทราทำจริญยนึ่ยิ่งไปได้หากว่ากายทอดใจทอดทิ้งกายแล้วไม่มีทางแก้ไขเลยผลนั่นเรียกว่ากรรมผลของกายกับใจร่วมกันทำนนเรียกว่ากรรมการมมันอไหริงค่อยมาส่อแสดงปรากฏ กรรมนี่เป็นของมีพลังแสนยิ่งอย่างยิ่งนี่ใครจะต้านทานห้ามตามไ,ไ,ไม่ได้นี่ใครจะไปร่องขออ้อนวอนได้เลยกรรมให้ผลยุดจิตทาอย่างยิ่งทำลงไปแล้วมากน้อยเท่าไรก็ได้ผลเท่าที่ตนทำไ,ไม่เหมือนคนเรายังมีชีวิตอยู่ คนเราที่มีกายกับจิตช่วงไว้อยู่นี้ืีนปอกหลอกลวงได้สารพัดทุกอย่างจะโกหกมายาได้นั้นีน้เอาเงินเอาทองมาแก้ไขความผิดอันนั้นคือมาจ้างทนายความก็ดีหรือว่ามาให้ค่าไถ่ค่าถอนเพื่อไมาผิดได้ฮะส่วนไปถึงตรงนั้นแล้วเนีย่ยงเดี๋ยวใจแล้วไม่มีไม่มีต่างไม่มีท,ามมทนายความ ไม่มีใครจะอ้อนวอนร้องขอได้และไม่ให้อภัยกันไปด้วยไม่ถึงตอนนั้นนี่อะไรก็ต้องกลมไปกลมมาเลยไม่มีการยกเว้นกรรมตอนนั้นมีพ่อมีแม่ไม่มีพี่ไมีน้องไม่มีญาติมีวงไม่มีครูมีอาจารย์เป็น เอกสิทธิ์ของมันคนเดียวมันไม่ได้เลือกหนาใครทั้งนั้นกรรมยังในเชื่อเป็นของมีกำลังกรรมในเชื่อแยกสัดให้ไปเป็นต่างๆนานาอย่างเราทำคำชั่วเนื้อประการต่างๆมันจะแยกเราให้ไ้ไปเกิดในที่ชั่ว กรมที่เราทําดีมันจะแยกเราไปในทางที่ดีในทางที่ชั่วดีที่ดีในคนอื่นเดี๋ยวมาแยกไม่ได้สุขทุกข์คนอื่นมาแยกไม่ได้กรรมเท่านั้นเป็นคนแยกเลยจะมาแก้ตัวแล้วพัดเปลี่ยนกันไม่ได้เท่านั้นนั่นจึงเป็นของนากลัวเป็นสิ่งที่เราจะพึงสังวร รีบทำเพี่แต่เงินยังมีชีวิตจะรู้สึกตัวยังเราเกิดขึ้นมามาพบพุทธศาสนาซึ่งเป็นธรรมคำสอนของพระเจ้าสอนให้เราละชั่วทำดีเป็นสิ่งที่มีประโยชน์มากโชคลาภอย่างยิ่งถ้าหากเรามาลึกได้ถึงเรื่องนิมิตกรรมนิมิตคตินิมิตดังคี่ว่ามันไม่มี้อนทางแก้ไขได้ เป็นสิ่งที่ควรน่าจะกลัวและพยายามแก้ไขตัวเท่องิงจะไม่สายเกินการรีบแก้ในแต่ป่านนี้นะหมดเรื่องหมดแล้วเพราะเราจะต้องเวียนว่าแตายเกิดเพราะเหตุที่ผลกรรมนําให้ไปเกิดอยู่อย่างนี้ตลอดกาลถ้าเราแก้ไขได้ไปแล้วการเกิดการตายเขาเรียกว่าสั้นเข้ามา คือใกล้ที่จะสิ้นสุดลงไปเพราะฉะนั้นใหยพากันศึกษาพิจารณาตามธรรมคำสองพระเจ้านั่งพิจารณามานี้ก็ะจะเป็นประโยชน์แก่คนทุกๆคน มีหูที่ตาที่ได้คล่องแคล่วเรียบร้อยทุกอย่างทุกการคือฐานของท่านดีท่านชำนาญในการเข้าฌานจนถึงอัปนาฌานแล้วออกจากอัปนาฌานท่านจะมาวิตตกใ <c oughs> นเรื่องที่ท่านอยากจะรู้วิตตกแล้วท่านก็ไม่ได้ไปยึดในความวิตกนั้นดีท่านจะต้องเอาจิตทั้งท่านมาไว้อีกเอกเทศตัวนึงอีกความรู้น้นนี้เก็ปรากฏมันจะ่อยจัดอันนี้เราพวกเราปฏิบัติพุทธคัตมยายทำไม่ได้ แต่มันก็เข้าไปตรงนั้นละ่ะไปได้ควมรู้เช่นนั้นเหมือนกันคล้ายกับว่านอนฝันมันไม่แน่นอนจึงเราแน่นอนไม่ได้เช่นน,นนั้นจึงไม่ควรเชื่อ, <c oughs> อเครื่องเล่นมากมายเครื่องอยู่มากมายเพลินนุกจนลืมตัวไม่รู้จักว่าเราอยู่ไหนละ่ะแต่ไปเห็นเรื่องนั้นกันยินดีเพื่อเพลินนุ่งเรื่อง อนี้ความพิสดารของฌานนี่เรื่องสมาธิความรู้ในการที่หัดสมาธิที่จะเปิดเดินมากขึ้นไม่ค่อยนี้แปลกต่างอะไรกับธรรมดาธรรมดาเห็นรูปกคืนรูปธรรมดา,านี้เสียงกับเสียงธรรมดากินรสโผฏฐจาพะกตธรรมดา,ดรรมดาแต่ว่าความชัดมันเกิดขึ้นรูปชัดเดวรูป ลกนี้เป็นอนิจังทุกขังแนนอนแท,ท้จริงลูกนี่เป็นก้อนดินชัดๆลูกนี่ซักตัวเป็นหุ่นลูกนี่ไม่ใช่ตนไม่ใช่ตัวไม่ใช่ของไม่ใช่งเป็นสภาวะหนึ่งเกิดหยักจะเปลี่ยนไปไม่สนุกคนจะทำไม่ชอบถ้าพิจารณา <_ c oughs> เห็นชัดตามจริงๆน,น,นะเราใจหนักเนี่ยแล้วกัน โน่นผลประโยชน์ที่มันจะปรากฏมันจะได้ตอนท้ายสุดท้ายอากมันเจ็บมันป่วยามันแตกสลายมันดับมันสูญเราพิจารณาแล้วว่าเป็นอย่างนั้นแน่นอนจริงทุกสิ่งทุกอย่างจิตใจเราจะไม่ใจวันงเลยเรื่องชาแนันเป็นเพียงแนวให้เกิอดอุบายคิดคนต่อไปฉะนันเราพิจารณาทั้ง แพิจารณาพอมันเกิดขาดขึ้นมาเห็นเราตัวของเราในเปลือยเน่าเละตายหมดคือแสดงว่าตัวของเรานี้จะต้องเป็นไปอย่างนั้นแต่ว่ามันไม่เดินหนึงนน่งอันนี้ปัญญาไม่ถึงขนาดนั้นเห็นแล้วลนนก็แล้วจะหนกเพลินน่าเกลียดเสเกลียดแต่ถ้าน่าชอบใจก็ชอบใจเลยเลยไม่เดินต่อไปเห็นแล้วจึมาขายสมเพราะนั้นจึงได้แสดงถึงเรื่องเหรือเรืถึงต่างจิตใจไปมุ่งมันน่นในสิ่งไหนแล้วไปติดใน,นสิ่งไหนอะไรตา่างอย่าลืม อย่าลืมตัวผู้รู้แก้กันง่ายๆมันมีคนหนึ่งเป็นคนผู้รู้นันน่นเีอาการของที่เราไปเห็นนั่นเรียกว่าเป็นอาการของจิตตัวจิตอย่าไปลืมตัวต้นต่อคือตัวจิตจึงให้ย้อนเข้ามาหาคุณมอย้อนเข้ามาพวกนี้มันก็ถอนแล้วมันก็เดินต่อไปแื่อมันจะแห่งที่อาหารยิงต่อไปนี่วิธีแก้กันง่าย